สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับรายการกิ๊บเก๋พาเที่ยว วันนี้ตรงวันที่ แปด ตุลาคมวันเสาร์นะคะ แล้วก็เราก็ตัดสินใจกันว่าวันนี้เราจะตระเวนพาทุกๆท่านเนี่ยไปดูน้ำท่วมตามที่ต่างๆ ซึ่งก็ยังไม่แน่ใจว่าเราจะพาทุกท่านเนี่ยไปได้สักกี่ที่ แต่ที่แรกที่เราจะไปเนี่ยก็คือที่จังหวัดลพบุรีนะคะ จะมาดูว่าบรรยากาศน้ำท่วมเป็นยังไงบ้าง พี่น้องเราเดือดร้อนขนาดไหน ตอนนี้เรามาถึงที่อำเภอบ้านหมี่แล้วนะคะ แต่ที่เราจะไปเนี่ยไม่ใช่ที่อำเภอบ้านหมี่นะคะ เราต้องการที่จะไปอำเภอท่าวุ้ง แต่ด้วยว่ารถของเราเนี่ยไม่สามารถเข้าไปในพื้นที่ได้ ดังนั้นเราก็เลยจะต้องขนของที่เราจะเอาไปบริจาคผู้ประสบอุทกภัยนะคะ ขึ้นรถบรรทุกนะคะ แล้วเราก็จะทั้งหมดเนี่ยโอรวมโอด้วย เราทุกคนเนี่ยจะขึ้นไปรถคันนี้แล้วเราก็จะลุยน้ำเข้าไปที่อำเภอท่าวุ้งค่ะ ค่ะที่เห็นอยู่นี้นะคะ ตามเส้นทางนี้ที่เราจะไปนี่นะคะ ก็คือเส้นทางที่เรากำลังจะมุ่งหน้าจากบ้านหมี่ไปยังอำเภอท่าวุ้งนะคะ อย่างที่ชาวบ้านบอกจริงๆนะคะ ว่าถ้าเราเอารถยนต์มาเนี่ยเราไม่สามารถเข้าได้จริงๆ ดังนั้นเลยต้องขึ้นนั่งรถบรรทุกนี้มานะคะ แล้วดูสองข้างทางนี่ประหนึ่งว่าเป็นทะเลย่อยๆเลยนะคะ แล้วก็ ที่เราผ่านมานี่ก็จะมีผู้คนมารับ มารับบริจาคแล้วก็คนมาบริจาคกันเยอะพอสมควรนะคะ นี่ค่ะขนาดว่า นี่นะคะขนาดว่าน้ำไหลๆนี่นะคะ แต่ว่ายังรู้สึกถึงกลิ่นนะคะกลิ่นน้ำมันค่อนแรงขึ้นมาจริงๆแล้วคิดดูนะคะ ชาวบ้านที่อยู่ในในหมู่บ้านเนี่ยน้ำนิ่งๆเนี่ยเขาจะได้กลิ่นขนาดไหนน่าเห็นใจจริงๆค่ะ โห ตอนนี้น้ำค่อยๆที่จะสูงขึ้นมาเป็นลำดับนะคะ แต่ว่ารถบรรทุกเนี่ยต้องค่อยๆไปค่ะ เพราะว่าทางด้านนู้นค่ะจะมีบ้านของชาวบ้านอยู่ ถ้าเกิดว่าวิ่งไปไวเนี่ยก็น้ำจะไปซัดอาจจะทำให้บ้านเรือนชาวบ้านเสียหายได้นะคะ ตอนนี้น่าจะประมาณหัวเข่าได้แล้วค่ะ แล้วน้ำก็ไหลไหลแรงค่ะ ค่อนข้างแรง น่ากลัวค่ะ
ได้เจ๊มึงมาเขาไงเนี่ย ไปข้าไปแล้ว ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับ
ตอนนี้เราใช้เวลาเดินทางเนี่ยผ่านมาแล้วประมาณ สี่สิบ นาทีนะคะ แต่ว่าเรายังต้องยังจะต้องใช้เวลาเดินทางแบบนี้ไปอีกประมาณ สิบ กิโลเมตรได้นะคะ เพื่อที่จะเดินทางไปช่วยพี่น้องผู้ประสบอุทกภัยข้างในอะค่ะ แล้วน้ำลึกตอนนี้น่าจะประมาณเมตรกว่าๆได้แล้วค่ะ ตอนนี้รถบรรทุกก็ได้จอดลงมาสู่อีกจุดหนึ่งเราใช้เวลาทั้งหมดในการเดินทางเกือบๆประมาณสองชั่วโมงนะคะตอนนี้เรายังไม่ถึงสถานที่ที่เราจะบริจาคให้กับผู้ประสบอุทกภัยนะคะเรายังจะต้องเดินทางต่อไปอีกจากรถยนต์มารถบรรทุกลุยน้ำมาและจากรถบรรทุกมาจอดลงเราจะต่อเรือไปอีกค่ะซึ่งชาวบ้านบอกว่าใช้เวลาเดินทางก็ค่อนข้างนานพอสมควรค่ะเดี๋ยวเราไปกันค่ะตอนนี้กำลังทยอยขนของลงเรือกันค่ะ ไปค่ะและตอนนี้ชาวบ้านใช้ห้องน้ำกันยังไงคะ
ก็ใช้ห้องน้ำที่วัดไง
ที่วัด
อ่าที่วัด
อ๋อเพียงพอความต้องการไหมคะที่วัด
มันมีอยู่สามห้องเอง
สามห้อง
นี่มัน อืมสาม
ชาวบ้านกี่คนคะ
โอ้บ้านต้องรูปสองร้อยสมั้ง <laughs> เอาไปใช้ที่นั่นน่ะใช้ที่วัดทั้งนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะยังไงก็ฝากรบกวนถึงท่านที่ดูแลด้านนี้ด้วยนะคะว่าให้เข้ามาดูแลเรื่องห้องน้ำให้กับชาวบ้านด้วยนะคะตอนนี้เรานั่งมาพร้อมกับเรือที่ขนบรรทุก ข้าวของบริจาคผู้ประสบอุทกภัยนะคะแล้วก็เรากำลังอาศัยเรือของชาวบ้านเนี่ยค่ะเข้าไปสู่หมู่บ้านก็จะเก็บภาพมาให้ทุกท่านดูนะคะให้ท่านเห็นถึงความเดือดร้อน ของชาวต่างจังหวัดนะนะคะคือที่ลพบุรีว่าเขาเดือดร้อนกันอย่างไงบ้าง น้ำที่นี่ค่อนข้างแรงค่ะแล้วก็มีกลิ่นพอสมควรทีเดียวเชียว ตอนนี้ส่วนใหญ่เนี่ยน้ำเนี่ยท่วมบางหลังเนี่ยค่ะบ้านบางหลังเนี่ยท่วมเกือบจะถึงหลังคาแล้วแล้วก็บางหลังก็เลยชั้นสองไปแล้ว ตอนนี้นะคะอยู่บนเรือเนี่ย เปรียบเสมือนว่าเราอยู่ในทะเลสาบที่ไหนสักแห่งหนึ่งไม่เห็นขอบถนนไม่เห็นขอบแม่น้ำไม่เห็นขอบสะพานค่ะเห็นแต่หลังคาของบ้านประชาชนอยู่ริบๆลับๆอะค่ะ มันกว้างมากเลยค่ะตอนนี้คือไม่สามารถรู้เลยว่าตัวเองอยู่ตรงไหนเรือที่กำลังแล่นอยู่นี่อาจจะอยู่กลางแม่น้ำหรืออาจจะอยู่กลางสะพานหรืออาจจะอยู่กลางถนนนี่พอดีว่าได้ผู้เชี่ยวชาญค่ะพี่เขาขับเรือมา ก็ถ้าไม่ได้ผู้เชี่ยวชาญเราก็อาจจะแบบว่าตกน้ำปอมแปมกันไปนานแล้วค่ะ ระหว่างทางนะคะ เห็นชาวบ้านบอกว่ามีจระเข้หลุดมาหลายตัวเลยอะ ไม่รู้มี ตัวสองตัวบ้างหรือเปล่าอะ น่ากลัว หลังจากเดินทางโดยทางเรือมาประมาณ สิบห้า นาทีได้นะคะ ในที่สุดเราก็มาถึงจุดรับบริจาคที่ชาวบ้านหลายร้อยท่านได้มารอรับบริจาคข้าวของที่เรานำมาบริจาคนะคะ
เอาไว้ส่งโยมหน่อยเออเรือ เออ
และจุดที่เรายืนกันตรงนี้นะคะ ก็เป็นแพที่ถูกสร้างขึ้นชั่วคราว เพื่อไว้ใช้ในการรับบริจาคนะคะ ที่ชาวบ้านต่างๆ หลายๆ หมู่บ้านแล้วก็หลายๆ หลังคาเรือนเนี่ยค่ะ จากต่างพายเรือกันมายังณจุดณพรมนี้นะคะ เพราะว่าไม่สามารถที่จะไปรับบริจาคที่อื่นได้เลย เนื่องจากว่า พื้นที่ทั้งหมดเนี่ยถูกปกคลุมไปด้วยน้ำ ค่ะ
สบายดี นะอุตส่าห์ผ่าน้ำผ่าฝนผ่าถนน นะครับถนนตัด ครับอดทนไว้นะ บ้านผมก็ท่วมเหมือนกันที่ขอนแก่นท่วมเหมือนกัน บ้านผมก็ท่วม
ค่ะที่เห็นท่วมเยอะขนาดนี้ชาวบ้านเดือดร้อนขนาดนี้ชาวบ้านต่างจังหวัดเดือดร้อนกันมากมายเนี่ยนะคะเพราะว่าเขาเป็นผู้เสียสละค่ะได้แบ่งเบาน้ำที่สมควรที่อาจจะท่วมไปถึงกรุงเทพบางส่วนเขาแบ่งเบารับภาระน้ำตรงนี้มาค่ะเข้าใจถึงหัวอกชาวต่างจังหวัดบ้างนะคะว่าเขาลำบากกันขนาดไหน เพื่อที่จะรองรับปัญหาของชาวกรุงเทพเข้ามาสู่จังหวัดในบ้านเมืองของเขาค่ะ